นั่นด้วยใช่ปะล่ะ
อ่ะมา โอ้ยเริ่มหลังวันรอบนี้
เตือนต่อ ไลท์ ดอ ท็อปห้า
โอ้โห
ไม่มี
จบใช่เนาะ
ผ่านเทิร์น
ถ้าจั่ว ไลท์ จั่วพิกชิว แย่จังรอบนี้อ่ะ8,000ที่เช็ค
เชิญ
เช็ค
เที่ยว
ล็อกแอนด์ดอ จบเทิร์น
ไลท์โซลีไท
โอ้
บวกหมื่น
มาเลยครับ
เป็นขี้ออแวน
โอ้ยไอ้ขี้แล้ว เฟิร์สขี้ตลอดเลย
จีเอ็มค่ะจีเอ็มค่ะโอ้ไม่สามใบ
ตอนนี้เกียร์2ไร้หลักไม่มี
แล้วนำตัวไหน
ไร้หลักลงแดมมาแล้ว2ใบ หมื่นเดียวไม่มีเทค
เชิญ
คิ
คี
โนริเกอร์
จบแล้ว
เรียงกองไหมเนี่ย
เฮ้ยไม่เลี้ยงเอาเนี่ย
เรียงกองไหมเนี่ย
ไลท์
จัดครับจัดครับ
เช็คอนาคตอย่าให้เห็นอย่าให้กล้องเห็น
ไลท์ ตอนข้าง
มึงรู้ว่าถ้ามึงเล่นพีบีมึงโดนจีเอ็มแจ้งโปรแน่
โอ้
โดนแจ้งจีเอ็ม
ผิดไรอ่ะ ลิงก์เมเด็กเมนกูอ่ะ
ไลท์ เอ้ยคอ ชอบผ้า ตัวนี้ขึ้น นี่มือ
ไม่ตัดอยู่แล้ว
ข้อถึงคำถามเลส ต้องการบวกหมื่น
โอ้โห
สแตน คอเลสช่วยบวกหมื่นสแตน คอร์บัสจอหน้าสามตัวบวกหมื่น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 30,000
30,000ตายแล้วไม่ไหวครับปล่อย
หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก61,000
โอ้แรงเกินพี่ปล่อย
เมื่อโจมตีคอร์บัสสแตน
เฮ้ย
เด็กคีแวนเผาข้างเซคันเช็คดอเผาข้างตัวหนึ่ง
ขี้เอาแวน ขี้เอาแวน
คีโมอีกแล้วมันยืม
30,000
13 13 31,000
31,000 30,000พอดี
ขอ5,000
ผมให้ 15,000
50,000 58,000
60,000
ผ่านเลย
Stand and draw ไลท์ ขอช่องมือเท่าไหร่
มือมีห้า
มือห้าขอช่องเดียว
จริงๆมีหกแต่ลืมเทคไม่ใส่
คิว โซ รีทายตัวนี้ ได้จั่ว กิวเมื่อถูกรีทายคัตเตอร์บาร์เมื่อจะกาดแวนการ์ดต้องขอมือสอง
เจอ
แล้วก็เทคแวนโซมาคอสอง เอ้ยเดี๋ยวเปลี่ยน
เจ็ด
เอ้ยไม่ได้ถูกแล้วถูกแล้วผมเมาเองพี่ เคียร์เฟรมกด จั่ว เคียร์เฟรมมันใช้ได้แต่ละครั้งปะ ใช่ไหม
นู่นอ่ะ
ไม่รู้ดิ
ใช้ได้เรื่อยๆใช้ได้เรื่อยๆใช้ได้เรื่อยๆเพราะว่ามันไม่ได้บอกว่าใช้ได้แค่เดือนละครั้ง
ใครรู้บอกนะ ถึงแม้ว่าจะไม่มีใครมาดูก็ตาม เห็นก็บอกว่าออเดอร์มันใช้ได้ทีละครั้งผมก็ไม่แน่ใจจริงไม่จริง
มันคือออเดอร์เหรออันนี้มันออเดอร์ใช้ได้พี่ไม่รู้ดิ
เหมือนเดิม32,000คีแวน
โนริเกอร์ ที่ฮิวไม่ได้พาวเวอร์
โอ้โห
ห้า
บวกแวน 15,000ตีแวน
ไม่เข้า
ไปไม่เข้างั้นตีตัวนี้ ล็อก แวนตี 60,000
มาตีเท่าไหร่
แวนตี 23
สองไม้
อีกแล้วเหรอเดจาวูนะ <laughs> ไม่มีรอบนี้ 40,000 2 คีตีมัน
แต่ง เพอร์เฟกต์
อุ้ย บวก10,000 35,000
ต่าง
อุ้ย
มือพี่ไม่มี มือไม่หมดแล้ว
เกินไป